คุณเคยถามตัวเองจริงๆไหม ว่าที่คุณซื้อหุ้นตัวหนึ่ง คุณซื้อเพราะธุรกิจมันคุ้ม หรือเพราะคุณไม่อยากถือเงินสดเฉยๆ ถ้าวันนี้หุ้นไม่ได้ถูกซื้อเพราะกำไร แต่ถูกซื้อเพราะมันเสื่อมช้ากว่าเงิน งั้นคำถามคือ เรากำลังลงทุน หรือเรากำลังหาที่หลบของเงินกันแน่ ลองนึกภาพตัวเองตอนเปิดบัญชีหุ้นครั้งแรก ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากคำว่า ผมอยากเป็นเจ้าของกิจการนี้จริง ๆ แต่มักเริ่มจากคำถามง่ายกว่านั้นมาก ถ้าไม่เอาเงินไปลงทุนแล้วจะเอาไปไว้ไหนล่ะ เงินสดวางไว้เฉยๆ ก็รู้สึกว่ามันค่อยๆ หายค่า เงินฝาก ดอกเบี้ยแทบไม่พอให้รู้สึกว่ากำลังออมอยู่จริง ๆ หุ้นเลยกลายเป็นคำตอบที่ดูสมเหตุสมผล อย่างน้อยมันก็โตไปกับเศรษฐกิจ อย่างน้อยมันก็ชนะเงินเฟ้อในระยะยาว นี่คือภาพจำที่เราคุ้น และมันไม่ผิดด้วย หลายคนออมเพื่อเกษียณผ่านตลาดหุ้น โดยไม่ได้คาดหวังจะรวยเร็ว แค่หวังว่าเงินวันนี้จะยังมีความหมายในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ตลาดหุ้นในภาพนี้คือที่ระดมทุนของบริษัท และเป็นที่พักเงินของประชาชน ฟังดูเรียบร้อยดี สมดุลดี ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ช่อง Money Matrix จะมาอธิบายให้ฟัง แต่ลองหยุดคิดตรงนี้สักนิดนะ คุณเคยถามตัวเองจริงๆไหม ว่าตอนคุณซื้อหุ้น คุณกำลังประเมินมูลค่าธุรกิจ หรือคุณแค่ไม่อยากถือเงินสด สองอย่างนี้ฟังดูคล้ายกัน แต่ลึกๆแล้วไม่เหมือนกันเลย ถ้าคุณซื้อหุ้น เพราะงบการเงิน ความสามารถในการทำกำไร ศักยภาพการเติบโต อันนี้คือการลงทุนแบบที่ตำราอยากให้เป็น แต่ถ้าคุณซื้อหุ้น เพราะเงินสดมันเสื่อม เงินฝากมันไม่พอ และหุ้นดูเหมือนจะเป็นที่เก็บมูลค่าที่ดีกว่า คำถามคือ ตอนนั้นคุณกำลังเลือกบริษัท หรือคุณกำลังเลือกภาชนะใส่เงิน ลองคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่ง คนจำนวนมากไม่ได้ซื้อหุ้นเพราะเชื่อในธุรกิจ แต่ซื้อเพราะเชื่อว่าหุ้นเก็บค่าได้ดีกว่าเงิน บทบาทของตลาดหุ้นจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม บริษัทมหาชนขนาดใหญ่ โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นชื่อคุ้นหู กลายเป็นเหมือนที่พักเงินขนาดมหาศาล ไม่ใช่แค่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาใหญ่พอ เป็นที่รู้จักพอ และดูปลอดภัยพอ ในฐานะที่เก็บมูลค่า หุ้นของบริษัทเหล่านี้จึงไม่ได้สะท้อนแค่ผลประกอบการ แต่มันดูดซับความต้องการหลบเงินเสื่อมค่าของทั้งระบบเข้าไปด้วย ตรงนี้ยังไม่ต้องบอกว่ามันดีหรือไม่ดี แค่ชวนสังเกตเฉยๆ เพราะถ้าหุ้นเริ่มทำหน้าที่คล้ายเงิน คำถามต่อไปคือ มันจะยังถูกประเมินแบบกิจการอยู่หรือเปล่า หรือมันกำลังถูกประเมินแบบอะไรก็ได้ที่คนอยากถือแทนเงินสด Part นี้ผมอยากให้คุณแค่เห็นภาพเดียวกันก่อน ว่าโลกที่เราคุ้น โลกที่หุ้นคือการออม โลกที่ตลาดหุ้นคือคำตอบของเงินเกษียณ มันอาจมีบางจุดที่เรายังไม่เคยหยุดถามจริง ๆ คำถามพวกนั้นจะเริ่มชัดขึ้นใน part ถัดไป
ถ้าใน part แรก เราคุยกันว่า หุ้นอาจไม่ได้ถูกซื้อเพราะธุรกิจอย่างเดียว part นี้เราลองขยับเข้าไปใกล้กลไกอีกนิด แบบไม่ต้องตัดสิน แค่ดูว่ามันทำงานยังไง ลองตั้งคำถามง่ายๆก่อน ถ้าวันนี้คนจำนวนมากใช้หุ้นเป็นที่เก็บมูลค่าแทนเงิน ใครคือคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด คำตอบมักไม่ใช่นักลงทุนรายย่อย แต่คือบริษัทที่ออกหุ้นได้ โดยเฉพาะบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ เพราะทันทีที่หุ้นของบริษัทหนึ่ง ถูกมองว่าเป็นของที่คนอยากถือ ไม่ว่าจะถือด้วยเหตุผลอะไร ต้นทุนของการระดมทุนของบริษัทนั้นก็จะต่ำลงทันที ไม่ต้องกู้แพง ไม่ต้องจ่ายดอกสูง ไม่ต้องเร่งทำกำไรในระยะสั้น แค่ออกหุ้นก็มีคนพร้อมเอาเงินมาแลก ตรงนี้เองที่ความได้เปรียบเชิงโครงสร้างเริ่มเกิดขึ้น บริษัทขนาดใหญ่สามารถระดมทุนได้ง่ายกว่า ถูกกว่า และต่อเนื่องกว่ากิจการขนาดเล็ก หรือธุรกิจเอกชนทั่วไปอย่างเทียบไม่ติด ไม่ใช่เพราะเขาขยันกว่า ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่าเสมอ แต่เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่เงินอยากไหลเข้า แล้วมันพาไปสู่เรื่องที่แปลกขึ้นอีก บริษัทบางแห่งเติบโตเร็วมาก ทั้งที่ขาดทุนต่อเนื่องเป็นปี หรือเป็น สิบ ปี ตามกลไกตลาดแบบที่เราคุ้น กิจการที่ขาดทุนเรื้อรัง ควรจะถูกบังคับให้ปรับตัว ลดขนาด หรือหายไป แต่ในโลกจริง บริษัทเหล่านี้กลับอยู่ได้ และบางทีก็ขยายได้ด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกำไร แต่อยู่ด้วยเงินทุนจากตลาดหุ้น เงินที่มาจากนักลงทุนซึ่งไม่ได้ซื้อหุ้นเพราะกำไรวันนี้ แต่ซื้อเพราะไม่อยากถือเงินสด เมื่อมีเงินไหลเข้าไม่ขาด บริษัทก็สามารถทำในสิ่งที่ธุรกิจทั่วไปทำไม่ได้ เช่น ขายสินค้าและบริการต่ำกว่าต้นทุนจริง กดราคาแข่งกับตลาด ขยายส่วนแบ่ง แม้จะขาดทุนก็ตาม ขาดทุนไม่เป็นไร ถ้าเงินทุนยังมา ขาดทุนไม่เป็นไร ถ้าหุ้นยังขายได้ และถ้าเงินไม่พอ ก็แค่ออกหุ้นใหม่ ให้นักลงทุนซื้อเพิ่ม หรือใช้หุ้นพวกนั้นจ่ายเป็นค่าตอบแทนพนักงานแทนเงินสด ตรงนี้ไม่ใช่การโกง ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่เงินเลือกจะไหล
เนื้อหาแบบนี้อาจไม่ได้เล่ากันบ่อย แต่มันคือจังหวะการเล่าที่ Money Matrix เลือกใช้เสมอ ลองหยุดคิดตรงนี้อีกครั้งนะ ถ้าบริษัทหนึ่งขายของขาดทุนมานานหลายปี ราคาที่คุณเห็นในตลาด มันคือราคาจริงไหม หรือมันคือราคาที่ถูกอุดหนุนด้วยเงินทุนราคาถูกจากตลาดหุ้น และถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ใช่กับบริษัทเดียว แต่กับทั้งอุตสาหกรรม เรายังสามารถบอกได้ไหม ว่าสินค้าและบริการพวกนั้นควรมีราคาจริง ๆ เท่าไหร่ ยิ่งเวลาผ่านไปนาน ยิ่งยากจะประเมิน เพราะต้นทุนจริงไม่เคยถูกสะท้อนออกมาให้เห็นเลย ตรงนี้เองที่การตีมูลค่าหุ้นสูงเกินจริง ไม่ได้บิดเบือนแค่ราคาหุ้น แต่มันบิดเบือนการใช้ทรัพยากรทั้งระบบ เงินควรจะไหลไปหาธุรกิจที่มีประสิทธิภาพจริง แต่กลับไหลไปหาธุรกิจที่ดูดีในฐานะที่เก็บมูลค่า ไม่ใช่เพราะธุรกิจแย่ แต่เพราะกลไกเงินให้รางวัลกับการเข้าถึงทุนราคาถูก มากกว่าการทำกำไรจริงในวันนี้ Part นี้ผมยังไม่อยากสรุปว่าใครถูกหรือผิด แค่อยากให้คุณเริ่มเห็นว่า บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการแข่งขัน อาจไม่ใช่การแข่งขันบนสนามเดียวกันตั้งแต่แรก และถ้ามองแบบนี้คำถามต่อไปคือ แล้วในโลกวันนี้ ในยุคที่เงินถูกสร้างได้ง่าย เงินมันไหลไปไหน และใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากมัน
ถ้าเราถอยออกมามองภาพกว้างขึ้นอีกนิด คำถามจาก part ก่อนจะเริ่มต่อเข้ากับโลกปัจจุบันแบบพอดีเกินไป คำถามนั้นคือ เงินมันไหลไปไหนในยุคที่เงินสร้างได้ง่าย ช่วงหลายปีที่ผ่านมา โลกอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบหนึ่ง ที่คนจำนวนมากเริ่มรู้สึกคุ้น แต่ไม่ค่อยมีใครหยุดถามจริงจัง ดอกเบี้ยต่ำ สภาพคล่องสูง เงินใหม่เข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่อง เงินไม่ใช่ของหายาก แต่สิทธิ์ในการเข้าถึงเงินต้นทุนต่ำกลับเป็นของหายากมาก ตรงนี้แหละที่โครงสร้างเริ่มแยกคนออกเป็นสองกลุ่มแบบชัดเจน กลุ่มแรกคือคนหรือองค์กรที่สามารถสร้างหนี้ได้ในต้นทุนต่ำมาก บางครั้งต่ำกว่าความเป็นจริงของความเสี่ยงด้วยซ้ำ อีกกลุ่มหนึ่งคือคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีสิทธิ์แบบนั้น กู้แพงกว่า เข้าถึงทุนยากกว่า และต้องอยู่กับต้นทุนที่เงินกำหนดให้ ลองคิดตามนะ ถ้าบริษัทหนึ่งสามารถกู้เงินได้ในต้นทุนต่ำ หรือระดมทุนผ่านตลาดหุ้นได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเร่งพิสูจน์กำไร เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาสามารถขยาย สามารถทดลอง สามารถขาดทุนได้นานกว่าธุรกิจที่ต้องพึ่งเงินสดจริง ๆ และเมื่อเงินไหลเข้าไปอยู่ตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เงินก็จะไม่ไหลไปที่อื่น เงินที่ควรจะไปสู่กิจการขนาดเล็ก ภาคการผลิตจริง หรือสิ่งที่มีกลไกราคาชัดเจนกว่า กลับไปกองอยู่ในที่เดิมที่ดูปลอดภัยในฐานะที่เก็บมูลค่า ผลที่ตามมาไม่จำเป็นต้องเกิดตรงนั้นทันที แต่มันจะไปโผล่ในภาคอื่นของระบบเศรษฐกิจ ของบางอย่างเริ่มแพงขึ้น ไม่ใช่เพราะขาดแคลนจริง แต่เพราะเงินไม่ได้ไหลไปเพิ่มอุปทานตรงนั้น แรงงานบางกลุ่มรู้สึกว่าทำงานหนักขึ้นแต่ตามเงินไม่ทัน ทุนบางประเภทหายากขึ้น เพราะมันถูกดูดไปอยู่กับสินทรัพย์ที่คนอยากถือ ไม่ใช่กับสิ่งที่ต้องการเงินเพื่อผลิตจริง ตรงนี้ผมไม่ได้กำลังบอกว่าระบบนี้ผิดนะ แค่กำลังชวนมองว่าระบบนี้ให้รางวัลกับอะไร มันให้รางวัลกับการเข้าถึงหนี้ การเข้าถึงตลาดทุน การอยู่ในตำแหน่งที่เงินอยากไหลเข้า และในหลายกรณี การเป็นหนี้ยังได้รับการยกเว้นภาษี ในขณะที่การทำงานกลับถูกเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วย ลองถามตัวเองเงียบๆดูนะ ถ้าโลกแบบนี้ดำเนินไปนานพอ ใครจะรวยขึ้นแบบง่ายๆ และใครจะค่อยๆ จนลงโดยไม่รู้ตัว บริษัทใหญ่ที่สามารถก่อหนี้ได้มากกว่าในต้นทุนที่ต่ำกว่า จะยิ่งมีอำนาจเหนือระบบมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บริษัทเล็กและคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ล้มในทันที แต่ถูกบีบให้เดินช้าลงโดยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร part นี้ผมยังไม่อยากปิดด้วยคำตอบนะ เพราะสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือคำถามสุดท้าย ถ้าเรามองทุกอย่างที่เล่ามา ไม่แยกเป็นหุ้น ไม่แยกเป็นเงิน ไม่แยกเป็นหนี้ แต่เอามันวางใหม่ทั้งหมดในภาพเดียวกัน มันจะเล่าเรื่องอะไรกับเรา ตรงนั้นคือ part สุดท้าย
ถ้าเราวางทุกอย่างที่คุยกันมาไว้บนโต๊ะเดียวกัน หุ้น เงิน หนี้ ราคา ภาษี และสิทธิ์ในการเข้าถึงทุน ภาพที่ได้อาจไม่ใช่ภาพของตลาด แต่เป็นภาพของโครงสร้าง โครงสร้างที่ไม่ได้ถามก่อนว่า คุณเก่งแค่ไหน หรือคุณทำงานหนักแค่ไหน แต่มันถามก่อนว่า คุณเข้าถึงเงินแบบไหน ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สามารถสร้างหนี้ได้มากในต้นทุนที่ต่ำ คุณจะเติบโตได้ง่ายกว่า โดยไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่ใช่เพราะคุณโกง แต่เพราะระบบให้รางวัลกับตำแหน่งนั้น หุ้นในภาพนี้ไม่ใช่แค่หลักทรัพย์ แต่มันกลายเป็นสะพานที่พาเงินราคาถูกไหลไปหล่อเลี้ยงบางกิจการได้ยาวนานกว่าที่กลไกตลาดควรจะยอมรับ บริษัทบางแห่งไม่ได้อยู่รอดเพราะกำไร แต่อยู่รอดเพราะยังสามารถขายความหวังในรูปของหุ้นได้ ในขณะที่ธุรกิจเล็ก หรือกิจการที่ไม่มีทางเข้าถึงตลาดทุน ต้องยืนอยู่บนราคาจริง ต้นทุนจริง และเวลาจริง มันไม่ใช่สนามเดียวกันตั้งแต่ต้น ถ้ามองแบบนี้คำว่ารวย อาจไม่ได้แปลว่า คุณสร้างมูลค่าได้มากกว่าใคร แต่อาจแปลว่า คุณสามารถใช้โครงสร้างให้เงินทำงานแทนคุณได้มากกว่าใคร และคำว่าจน อาจไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดเสมอไป แต่อาจเกิดจากการไม่มีทางเลือกให้เงินต้นทุนต่ำเข้ามาช่วยคุณเลย สิ่งที่น่าคิดคือ คนส่วนใหญ่ในระบบ อาจยังไม่รู้สึกว่าตัวเองจนลง เพราะชีวิตยังดำเนินต่อ ยังซื้อของได้ ยังทำงานได้ แต่ถ้ามองช้าลง บางอย่างอาจกำลังถอยห่างออกไปเรื่อยๆ เช่น ความสามารถในการไล่ทันทุน หรือโอกาสในการสร้างความมั่นคงระยะยาว ตรงนี้ผมยังไม่อยากชวนคุณเลือกข้าง ไม่อยากบอกว่าควรทำยังไง ควรซื้ออะไร ควรหนีอะไร แค่อยากทิ้งคำถามไว้ ครั้งต่อไปที่คุณซื้อหุ้น คุณกำลังเลือกบริษัท หรือคุณกำลังเลือกตำแหน่งของตัวเองในโครงสร้างนี้ และถ้าคุณไม่ได้เลือก โครงสร้างจะเลือกให้คุณไหม ถ้าการเล่าเรื่องแบบนี้ทำให้คุณอยากมองโลกช้าลงอีกนิด นั่นคือสิ่งที่ Money Matrix พยายามรักษาไว้เสมอ ลองเก็บคำถามนี้ไว้ ไม่ต้องตอบวันนี้ก็ได้ บางทีแค่เริ่มถาม ก็เปลี่ยนวิธีมองโลกไปแล้ว
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ Money Matrix เพราะการเงินเป็นเรื่องที่ทุกคนควรที่จะรู้